โอ้ย
เจ๊งงมาก บทบาทมีตั้งมากมาย ให้มาเล่นเป็นเจ้ และที่เต้นเมื่อต้นโชว์ลืมหมด
ลืม
เจชื่อซูซี่ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่าน
โอ้ย
คือเจรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยมันช่างเหงาเปล่าเปลี่ยวใจเจ๊เหลือเกิน ก็รู้นะว่าเหงามันเป็นไง เออ เธอไปไอ้คนที่เจ๊พึ่ง มีเธอและเจ๊นั้นใจเย็น มันก็มองไม่เห็นค่าทำให้เจ๊มีน้ำตา ว้าว
อ๋อ
สวัสดีครับ มีใครรู้จักผมบ่
เป็นไผจ๋า
ผมนะครับชื่อเอกครับผมโทตรีจัตวา ไม่ทราบว่าใครในที่นี้เหงาๆอยากให้ผมดูแลบอกครับ
เฮ้ย
โอ้ โอ้ เจ๊หนูกลัวหมาเจ๊
บอกจะดูลงดูแล คือเจ๊งง ใครจะดูแลใครกันแน่จ๊ะน้องยาม
ผมชื่อยามครับ ผมเป็นบอดี้การ์ด
เออ
ตามนั้นครับ
เหมือนที่นี่ ต้องมีคนต้องการความช่วยเหลือใช่ไหม
เออเจ๊ว่าหนูว่าต้องการความช่วยเหลือ ว่า
ช่วยตัวเองก่อนเลย
ว่าแต่หนูชื่อเสียงเรียงนามเป็นใครจ๊ะ
ผมจานรอเซีย
ฮะ
อ๋อฮะ
โรเช
โอ้ย
ที่ดังๆใช่ไหมเจ๊
ใครอ่ะ เอ๊ะแต่ว่า เจ๊ว่าช่วงนี้เจ๊มีเรื่องปรึกษาอาจารย์รอเชียนะ
อ้าว
คือเจ๊ว่าตอนนี้ feel เจ๊มันแบบ เธอน่ะยิ้มเบลอๆแต่เธอเป็นฉันเลย
ชัดมากครับ เอา
ความรักความลับรู้ใช่ไหมว่าถึงมันยังเบลอๆแต่ให้เธอคนเดียวทั้งใจ
ชัดมากมาก
ใครอ่ะ
คนได้ยินเหมือนกับพี่เอกไหมครับผม ได้ยิน
ว่า
ทุกอย่าง
ยังไง
ได้ฟัง
ฮะ
ทุกสิ่ง
เล่ามา
คือเรื่องจริง
โอปอโอปอ
ยังไม่จริง
โอตอเค
เอาต่อ
รู้ตัว เข้าใจ
โอ้
ถึงไง ก็จบ
โอ้ยเจ๊ว่าจบตั้งแต่ขึ้นไม่พร้อมกันแล้วเมื่อกี้
ฉันแค่ขอเวลาแชร์ความทรงจำเรื่องที่คิดที่เราทำไม่เคยทำ
เจ๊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 มา มา
พูดซ้ำๆให้เธอฟังคำบางคำถึงรู้แล้วว่าตอนนี้เธอรักใคร
เฮ้
Yo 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 what's up What's up What's up Make some noise Okay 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 One three one two three Oh yeah
What's up guys? Oh yeah สวัสดีครับพวกเรา
พี่ซับ
พี่ซับพี่ซับครับ
Yes sir. Yo, what's up guys? My name is Redfield babe.
Yeah, that's Redfield, that's my bro. That's my bro right there.
Yeah.
สวัสดีครับ พี่ภพครับ
ตรงนี้ character เยอะ
ชื่อไทยเนาะ Hey yo guys สวัสดีครับผม พี เค ที่บ้านเรียกผมผักกาดค่ะ
Yeah, yeah, that's my P K, that's my P K.
Come on bro.
Yeah.
ใช่เลย พวกนายมีความสามัคคีกันมาก เรารู้สึก เสียงนี้แหละที่เราได้ยินตอนสองทุ่ม
นาฬิกาหนังแท้
สองทุ่มสี่สิบห้านาทีสามสิบสองวินาที
เวลาเป๊ะมาก
กับอีกแปดวันเจ็ดชั่วโมง เสียงนี้ผมได้ยินเป็นเสียงลี้ลับท้ายซอยเป็นเสียงที่ซอยเปล่าเปลี่ยวเป็นเสียงเพลงเมื่อกี้แหละพี่
เออ
เอ้ยเจ๊เฮีย
เออ
เอา
เจ๊ เสียงนั่นแหละเจ๊เป็นเสียงของวงเหมือนวงบอยกรุ๊ปสมัย สองพันยี่สิบห้ามั้ง เป็นเพลงชื่อดัง
เออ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 คุ้นๆเหมือนกันคุ้นๆเหมือนกันแป๊บนะขอเปิดดูตาราง
ยังไงอาจารย์เปิดเลยมาอาจารย์
อะไรอ่ะ
ตำรา
โห ว่างเปล่า
ไหนอะ ไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เอาอยู่อีกด้านหนึ่งอีกด้าน
อีกผิดด้านผิดด้าน
เออ อยู่ตรงนี้
เอาใหม่
อ่า ดูจากตำราแล้วเนี่ยนะเคยมีคนหายไปจากการตามหาจุดกำเนิดสิ่งนี้ หรือไม่คนที่กลับมาได้เนี่ยก็เริ่มมีอาการใช้คำพูดแปลกๆอ่ะแล้วก็บังคับร่างกายตัวเองไม่ได้ไหล่ต้องขยับตลอดเวลา แถมบางวันก็ลุกขึ้นมาแต่งตัวประหลาดประหลาดอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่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 ใช่เจ๊ไม่ใช่เจ๊ไม่ใช่เจ๊
เจ๊เนี่ย เจ๊ปะเนี่ย
ไม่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  เจ๊ว่าเจ๊ว่าอาการแบบนี้ น่าจะเป็นน้องยามเอกโทตีจัตวามากกว่า
ผมเหรอ
ไม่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 ทุกคนผิดหมดเลยครับ เพราะว่าเท่าที่พิภพรู้มาเนี่ย เขาว่ากันว่าอาจจะเป็นในส่วนของทฤษฎีโลกคู่ขนาน หรือเรียกสั้นๆว่า multiverse นั่นเอง
โอ้ my god โหย
เฮ้ย
Yo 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 why you doing that Why you
โย่ เฮ้ย
เฮ้ย
doing that
ผมมีโชว์นะคุณมาเสียเวลามา multi วง multiverse อะไรไร้สาระว่ะทุย
เฮ้ย ซักผ้าเราได้ไง รู้ไหมว่าแม่เราซักผ้าเหนื่อยแค่ไหนโย่โย่
คือเจ๊งง เจ๊เป็นเจ้าของร้านซักรีด แล้วเจ๊ไปเป็นแม่เด็กเลนฟิลตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
เจ๊ครับใจเย็นก่อนครับ
ทำไมจ๊ะ
เจ๊ไม่ใช่แม่เขาครับ แม่เขาอยู่นี่ฮะ
โอ้มันมีมันมีเยอะมากเล
มัมมี่คุณแม่เขาอยู่นี่ฮะ
ย
เฮ้ยแม่แม่กินให้ทำไมทำหน้าบูดจังวะ
อุ้ย
แม่ให้กำลังใจนะเว้ย
ไม่อยากมีแม่
เจ๊งงไปหมด
งงไปหมดเลย เอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ภพจะรับเรื่องทั้งหมดนั้นเองนะจ๊ะ
ไม่มาเจ๊
งั้นเราไปพิสูจน์กันเลยดีกว่าว่าที่แห่งนี้เนี่ย มันมีอยู่จริงไหม
เอ้ยเอ้ย wait bro ทำไมเราต้องพิสูจน์ด้วยอ่ะ
คือเอาไหมตั้งแต่ขึ้นมาเนี่ย วงเราแม่งไม่ควรมาเป็นวงอะ ไม่รักกันเลย
แต่ทุกคนอยากให้พิสูจน์ไหมครับ
โอเคเรื่องดำเนินต่อได้
ถ้างั้นไปพิสูจน์กันครับ แต่ขอแยกกับไอ้ผักกาดนี่ก่อน
โจ
เริ่มไม่เริ่มไม่ไม่อยากมองขี้หน้ามันละ ไม่แพ้แม่ซักผ้าเหนื่อยแค่ไหน เดี๋ยวใครหาโรงแรมเจอก่อนชนะ
นี่เรา
นี่อะไรเนี่ยพุง พุง
โอ้โห six pack
ว้าว
six pack six pack โอ้ six pack six pack โอ้เซ็กซี่
มาเป็นแพ็คเลย
มาเป็นแพ็คเลยแพ็คนี้กี่บาท
สี่ห้าบาทเอาไว้ให้อาหารปลา อ่ะ แบ่งทีม ผมไม่อยากอยู่ทีมคุณ
งั้นคุณก็ไปเลย
คุณคุณก็ไปฝั่งนู้นเลย
ยูก็ไปเลย
That way go that way
โอ้ย
หรือว่ามันจะทีมเราวะ
เฮ้ยมามามาฉะนั้นเนี่ยเจ๊ว่าเจ๊เห็นแววเจ๊แล้วว่าทีมเนี้ยจะต้องชนะ ฉันเจ๊ขอเลือกเรนฟิลและพี่ภพแล้วกัน
เจเลือกทุกคนแล้ว
ไปไหนเจ๊อยู่นี่ จ้าซึ่ง เจ๊บอกว่าอะไรกัน
ส่งเสียงอะไรกันครับทุกคน
เผลอเป็นไม่ได้เลยวันนี้ตำรวจมาลงซะด้วย
อย่าลืมนะมีแลนฟิลอยู่ด้วยนะ
โอ้ย
เด็ก เด็กมองไหนอะครับ ใจเย็นพี่เอกโทษทีจะตะวันใจเย็นก่อนมาบอกเลยว่าทีมเจ้เนี่ยเจ้มีอุปกรณ์ช่วย
นั่นก็คืออะไรครับเจ๊
เจ้มีราวตากผ้าอเนกประสงค์
อ่า มันทำอะไรได้มั่ง
เรียก เรียกว่าราวนี้เนี่ยสามารถแขวนได้ทุกอย่าง
จริงเหรอเจ๊
สามารถแขวนเลนฟิลเข้าไปในราวได้ด้วย
เฮ้ย
จริงป่ะเจ๊
พูดเป็นเล่น
ไม่เชื่อเจ้เหรอ
ไม่เชื่อ
อ่ะลองพิสูจน์ปาเรนฟิลเข้าไปเลยลูก
เอ้ย
เออเจ้ว่าเรา
น่ารัก น่ารักไหมแม่แม่
เจ้ว่าเจ้ขอพาตัวลูกๆสองคนตามเจ้ไปก่อนเนาะไปทีมเรานำก่อนเลยดีกว่าปล่อยให้ทีมสามคนที่ไหนก็ไม่รู้ตามไม่ทันหรอก
ไป ฮ่าฮ่าฮ่า
ตามเจ้มาเด็กๆ
โยโยโย่เรนฟิลไม่เป็นไรไม่ต้องเขียน เดี๋ยวพี่ภพจะเขียนให้เองดู
โอ้แข็งแรง ไปเลย
มาเจ๊ตามมาเร็วจ้ะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเจ๊ชิว
จริงๆผมว่าผมหาคนเดียวก็ได้นะครับ อาจารย์ เราต้องอยู่กับไอ้
เนี่ย เกิดเนี่ย
ไอ้เพี้ยนนี่จริงๆเหรอ
เออ ไม่รู้อ่ะ
ดูแล้วไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่นะ
ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องห่วง ไอ้หนุ่มดื่มนี่ดื่มนี่
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโยโย
ดื่มนี่
โยโย
ดื่มนี่
แก้วอยู่นี่
อ้าว
โยโย
นี่ดื่มนี่แป๊บเดียวนะ
เอ้ยคุณปลุกเสกอะไรเนี่ยเฮ้ยผมผมไม่ดื่มมาแล้วผมไม่ดื่มหรอกนะน้ำโมซั่ว ผมไม่ดื่มอะไรสุ่มสี่สุ่มห้า
เชื่อไหม อาจารย์เขามีของดีเสมอ
สุ่มหก มุก
อ๋อ
ขอเล่นมุกก่อนผมไม่ดื่มอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มหกสุ่มเจ็ดเพราะผมกลัวจะเข็ด ที่เขาไม่รักเราอะ
เล่นมุกอะไรเนี่ย
เฮ้ยผมไม่ดื่มหรอกอะไร มั่วซั่วผมไม่อยู่ทีมนั้น
Come on come on เล่นมุกดื่มให้หน่อยดื่มให้หน่อย มาดื่มแล้วมาดื่มแล้วมาดื่ม
อ่ะ let me see let me see let me see man let me see man ผมดื่มให้คุณก็ได้นะผมไม่รู้หรอกว่าน้ำอะไร
ดื่มเถอะ เนี่ยเขาฟ้องยายเขานะ เห็นไหมของเขาดีจริง
Yeah yeah let's go อ่าฮะ วะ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 
เฮ้ย ซิกซิกแพคซิกแพคมันไหลซิกแพคมันไหล
เฮ้ย งั้นผมอยู่ทีมพี่ได้แล้วป่ะ
อยู่ได้แล้ว
เออได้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 
งั้นเราไปตามหาโรงแรมกันเลยป่ะ
โอ้ยอาจารย์ ของเด็ดมากเลยอ่ะ
เออ
อ่ะลองดู
เอาบะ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 อ่าอ่าอ่า
ติดตลกผมยังไงวะ บอกเลยว่าของเด็ดมากเลยอ่ะแต่คงไม่เท่าตัว secret ที่อยู่ตรงนี้หรอก กูพี่มึงนะ
ไป
โอ้ยตาย
โยบรหยุดอุ้มได้แล้ว อายแม่
เอ้าหนูเดินได้แล้วเหรอลูก
เดินได้แล้วยี่สิบเอ็ดแล้วปีนี้ยี่สิบเอ็ดแล้ว
อุ้ย
ยังเด็กเสมอ เขาเอ็นดูสามขวบตลอด
อืม
มามาตามเจ้มาเจ้มา
เอาไปไปไป
บอกเลยว่าก่อหลังเจ้ไว้ให้ดี เพราะกระเป๋าอู้อู้เจ้ตั้งตัวไม่ทัน
ไหนบอกให้เจเลิกอุ้มไง
ก็บอก
โอ้ย
ของหล่น
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ไม่เกี่ยว
เฮ้ยที่นี่น่ากลัวนะเนี่ย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว กระเป๋าใบนี้เจ้มีทุกอย่าง
ไหนเจ๊มีอะไรมั่ง
นี่เจ้จะโชว์ นี่เลย
เฮ้ย
แท่งไฟ
นำทางนำทาง
ถูกต้อง นี่เลยเฮ้ย
เฮ้ย
ผ้าเชียร์เอามีอะไรอีกเจ้เหลืออะไรให้เจ้เล่นอีก อ้าว หมด คือเจ้จะบอกว่าของที่เหลือเนี่ย ยังสามารถซื้อได้ที่หน้าเมอร์ชนไดซ์หน้า
เจ๊ขายเก่งมากเลยนะเนี่ย
แน่นอนช่วงนี้เจ้ทำงานใช้หนี้อยู่
โอเคโอเคไม่เป็นไรใครจะขายแล้วเก่งก็เก่งไปแต่มาเจ๊เดี๋ยวพี่ภพช่วยถือ
อุ้ยเจ๊มาก เจ๊มาก ไม่ต้องถือของหรอก ของก็เบา ถือเจ๊ดีกว่าเจ๊ตัวหนัก อะไรเนี่ย อะอะไรเหรอ เอ้า เจ๊ เจ๊โดนจับ
ทุกคนอยู่ในความสงบครับทุกคนอยู่ในความสงบ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพี่ภพจะดูแลทุกคนเอง
แต่ว่าเจ๊ว่าตอนนี้เนี่ยมีอีกอย่างหนึ่งที่ user น่าจะรออยู่ เรียนฟิวลูก ไหนลองบอกรักมามีให้เจ๊ฟังได้ไหม
รักมามีที่สุดในโลก
save ไว้ save ไว้หนึ่งปีมีหนประทับใจเจ๊ชื่นใจมาก
เจ๊ชอบทำอะไรมันแปลก
เจ๊ว่าเจ๊ปกติสุดเลยนะเนี่ย
แหมแล้วใครทำเนี่ย detail มีขนด้วย
ตอนซ้อมไม่มี วันจริงมีได้ไงเจ๊งง แต่เจ๊จะบอกว่าอย่าใกล้ไมค์เจ๊มาก
ๆโอเค
พอดีเมื่อกี้เจ๊หิว เจ๊กินหมูเข้าไป
กินไหม
แล้วไมค์มันใกล้หมู เจ๊เลยงงว่าไหนหมูไหนไมค์
ทำไมเจ๊กินใหม่เข้าไป
ไมค์เปรี้ยวหวานตอนเนี้ย
โอเคไปเจ๊เราหากันต่อดีกว่า
ไป
โอมเบิกในตา
เบิกเนตร
อ่า
อีก ห้าร้อย เมตร เลี้ยวขวาแล้วก็ขวาอีกครั้งนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเนี่ยเนี่ย
น้ำมนต์โคตรดี
เนี่ย
บอกเลยว่าน้ำมนต์โคตรดี
โคตรดี
มีแถม
อ่ะ
จี พี เอส ด้วย
อ่าฮะ
เย่อ่าเพราะ จี พี เอส น้ำมนต์มันโคตรดีอ่าพอผมก็ดื่มน้ำของอาจารย์
ตุ้มตุ้มปะ กระตะตะ
P K V V แล้วผมไปต่อไม่ได้แล้วเพราะว่าโอเค
อ่าฮะ
เฮ้ย แต่ว่าเราเดินกันมาไกลอะผมกลัวหลงว่ะ bro
เฮ้ย
แต่ผมมีซิกแพคผมโรยน้ำโรยโรยไว้เอาไม่เอา โอเค ไปต่อ ไปไปเราไปตามหากันต่อดีกว่า
ไหนดูสิ ต้องไปตรงไหนต่อเนี่ย เจ๊ต้องไป เอ้ย ไม่ใช่
เอ้าเจ๊งง
งั้นเราไปตามหาโรงแรมกันต่อดีกว่า
ไปโรงแรมอยู่ที่ไหนนะ
ไปไปไป เจ๊มันน่ากลัวอย่างเงี้ย ค่อยๆตามเจ๊มา
ตุ๊บตุ๊บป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 ุ๊บ
ขาหายแล้วเหรอ
เฮ้ยเจ๊งง ดนตรีเหมือนเจ๊มายิงปืนเลย
อันนี้ไอจริงเลยครับเป็นเล่น
เสียง
เจ๊
เสียงอะไรอะเจ๊เสียงอะไรอะ
เจ๊ เจ๊
เฮ้ยเสียงเสียงอะไรเหมือนลิงเลย
จะเป็นลิงผี
ลิงป่า
พูดถึงผีเนี่ย เจ๊บอกเลยว่าเวลาแบบนี้ ถ้าเราเจอผี เราต้องแกล้งตาย
แกล้งตายเหรอเจ๊เออ
เพราะถ้าเราแกล้งตายเนี่ยผีจะหาเราไม่เจอ
เอายัง แกล้งตายเหรอเจ๊เทคสองเออ
ไป
ไม่เขาจะไปเชื่อได้ไงล่ะแกล้งตายอย่างนี้โอ้
ฟังเจ้ฟังเจ้ เจ้มี item ในกระเป๋า หรือสองคนนั่งลง
อ่ะนั่งลง
อ่ะเจ้นั่งด้วย ทีนี้เนี่ย สิ่งนี้
เฮ้ย
เรียกว่า ผ้าคลุมล่องหน เฮ้ย ผ้าคลุมล่องลอยล่องหน
เราหอนถูกแล้ว
โอ้ลงแล้ว
ไม่ล่องหนมันซ้ำ
อ่า
คนใช้เยอะมา
อ่าเหรอ
หนึ่งคนอ้าวล่วง อ่ะป๊าบอ้าวเจ๊คุมให้พี่ภพ อ้าว
แล้วของเจ๊อะ
ของเจ๊หมด
เจ๊มาอยู่กับเจ๊มาอยู่กับเรนฟิล
ได้เลย
เอ้ย where we at where we at
เอ้ยโยอ่าฮะ
เราอยู่ไหนกันแล้วอยู่ไหนกันแล้ว
ไอ้โย
โยโยว้าย
เจ๊เจ๊ใจเย็นใจเย็นเจ๊กลับมาเจ๊
เจ๊เจ๊เมื่อกี้ไม่มีใครชนเลยกิ้งแรงเกิน
หมดเลย
เอาเหรอ เจ๊รู้สึกว่าแรงชนมันแรงมาก เดี๋ยวตอนนี้เจ๊กินผมก็ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขนออกให้
โอ้ขอบใจมาก ช่วงนี้ผมจะยาว
หูฟังผมหายไปไหนหูฟังผมหายไปไหน
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคน
มานี่
ผมติดต่อกับใครไม่ได้อีกแล้ว
เจ๊เจอนี่
เจ๊ เจ๊ เจ๊เจ๊
เจ๊ว่า
เจ๊ว่าเฮ้ย
เจ๊เอาน้ำ
เจ๊ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาน้ำเกลือก่อนนะเอาน้ำเกลือก่อน
ไม่ไหวไม่ไหวอันนี้ไม่ไหว ไม่ได้เจ๊อยู่เจ๊อยู่เจ๊ยังไหวอยู่เจ๊ยังไหว
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเจ๊รู้สึกหน้ามืด
เจ๊ยังไหว เจ๊ยังไหวมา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 
มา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 
มารวมรวมดีกว่ารวมรวมรวมทุกคนมาไหนก็เจอกันแล้ว
เฮ้ยผมมาเจอพวกคุณอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ย
คิวคิว
Welcome to เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อ้าว อ้าว อุ้ยเจ๊
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
เจ๊ทาลิปอะไรอ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวพอดีเจ๊ปากแห้งต้องเติมความฉ่ำหวานวาวกับอีจูดี้
เฮ้ย เจ๊ พี่พงก็ปากแห้งอ่ะเจ๊
มาเดี๋ยวเจ๊เติมให้ อะไร เจ๊งง
จริงดิ
มา เจ๊ไม่แน่ใจว่ามันมันพอไหม ว้าวฉ่ำว้าวขึ้นเยอะเลย เอ้ยหนูเลิกอมไหมหรือยังจ๊ะ
ตกใจหมดเลย
มาเรามารวมกันดีกว่า
เมื่อกี้เหมือนรวมกันแล้วมีเสียง
มีเสียงอะไรสักอย่าง
ใช่ใช่
ใช่สิเจ๊งงมาก
ลอง
เรารวมกันใหม่มารวมกันใหม่
ลอง
รวมกันใหม่รวมกันใหม่
ไม่เห็นมีเลยเลยอะ
คิว
เออเออ
นั่นไงนั่นไงเฮ้ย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 โรงแรม
อ้าวหายไปแล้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 วบร
เรารวมกันอีกรอบ
อีกรอบดีกว่า
เชื่อผม
อาจจะต้องรอนิดนึง
เดี๋ยวคนภาวนานะ
อ่ะเดี๋ยวพี่
อ๋อใช่ใช่เราไม่ได้อัดไว้อันเต็มๆอ่ะเรา
โอเคห้าสี่สาม
Welcome to PROXIE Hotel
เจอแล้วเจอแล้วในที่สุดโรงแรมนี่มันเจอโรงแรมนี่แล้ว
เอ้า
ว้าวว้าวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพวกคุณนี่มันเฮ้ยเรนฟิลนายมันคืออองลีเอ็ดเวิร์ดออสการ์อุตาเซต
ออสการ์เอ็ดเวิร์ดพี่
ชื่อเขาไม่ได้เปลี่ยนด้วยนะอีกแล้วนะ
ขอโทษครับคุณแม่เฮ้ยก่อนพี่แฮววันเพชรวัด
ไม่น่าเบียร์แล้วตอนนี้
เฮ้ยทำไมไม่มีบทอื่นให้ผมเล่น เฮ้ย
เจ๊
จ๋า
เจ๊คือกันประชานนท์นวลเพชรเหรอเนี่ย
ขาดโรมิโอไปหนึ่งอัน
โรมิโอกับฟาบริสเดวิล
เดวิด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 เดวิล
ไม่ใช่เดวิลไม่ใช่นางมาร
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นมันใครอะ
เอ้ยเอ้ย
ซันตาคลอส
อ่า
Merry Christmas
โฮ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 
วิกเตอร์วอลเม่อะไรนะ
ก่อนอุปพันธ์
ครับ
นี่นี่ไงนี่ไง
อ๋อนั่นไง
จานจาน
ชื่ออะไรนะ
เรนฟิล
ไม่ใช่
เออรอเซีย
ชื่อ
รอเซีย
อ่าฮะ
อ่ะ
นี่พวกเรา
อ่ะอองลี
นี่เราเจอโรงแรมเฮ้ยใครก็ได้พูดให้กูดิกูจะได้เข้า
เอาอย่างเอาอย่างไหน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 เราเราเจอโรงแรมแล้วเนี่ยเดี๋ยว
เฮ้ย
เราทำไงดี
งั้นเราก็ต้องไปบอกคนอื่นก่อนดิใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยจะไปบอกคนอื่นได้ไง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแยกกันเนี่ย โรงแรมนี้ก็จะหายไป
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงอีกแล้ว
เจสุสี่ขอขอผมขอ
ขออะไรขออะไร
จานเขามีของอีกแล้ว
ขอ
ขอนี่ไง
ของของของ
ของอ่ะ
เจ๊อยู่นี่เจ๊อยู่นี่เจ๊พกใบเล็ก
อ๋อ
พอดีตอนซ้อมมันจะยาก เจ๊เลยย้าย
มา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 เดี๋ยว
มา อ่า
หนึ่ง
โป๊ะ โอ้
สาม สี่
โป๊ะอ๋อ
ห้า
เฮ้ยเดี๋ยวเจ๊งงอันนี้คืออะไร
หก
มันอาจจะช่วยก็ได้นะเจ๊
อุ้ย
สำเร็จปรุงยา
ลองดูลองดูลองดู
เจ๊พกอีกน้องผู้ช่วยมาด้วย น้องไปด้าน
ไปตอน
อ่ะลองไปเลยลูก
ครับ
โอเค
มาท่องคาถาเลย
โอ้โอ้ปัจจเย เทเทอาปัจจยา เทโอ
อาบา
นี่เมนูอ่ะเอาเลย
ลืมชื่อเมนูใช่ไหม
ลืมชื่อเมนูใช่ไหม
ลืมเมนูอยู่ด้วยกันอะไรนะ
เอาเลย อยู่ด้วยกัน
ตลอดกาล
ตลอดกาลและนานเธอ
สาธุเอ๊ะเจ๊งงทำไมชื่อมันแปลก
อ่ะแก้ว
ๆฮะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ๊
โอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูก
แก้ว
อ่ะแบ่งกันแบ่งกัน
แบ่งกันแบ่งกัน
ส่งกันไปเรื่อยๆ
แก้วได้ละโอเค
เอากลับบ้านก่อนลูก
อ่านี่ไหนวะอ่านี่โอเค
ลูกหมี
มา
อ่ะ
อ้าว
งั้นเรามาดื่มกันเลย
เหลืออะไรให้เจ๊บ้างตอนนี้
นี่ไงเจ้สีเขียวเจ้ถือได้ไหมสีเขียวอ่ะ
อ่ะ นี่เจสี อ่ะ
นี่
สลับกัน
ต้องบอกเลยนะเมื่อวานอาเจนี่สีส้ม
เราแลกดีกว่า
อ่ะแรกดีกว่า
เอ้า
เอ้าเจ
ทำไมอ่ะ
ชุดก็สีเขียวไงเจ
ชุดสีเขียวมันไม่เข้าสีเขียวเจ๊
สีเขียวมันไม่เข้าเจ
เจ๊ชอบสีส้มอ่ะ ให้เจ๊ได้เลือกสีที่ชอบดีกว่า
โอเคซะด้วย
เออสักวันหนึ่งจะเป็นไรไหม
มา
โอเคมาเรามาดื่มดีกว่าหนึ่งสองสาม
เชียร์เชียร์
เชีย ร์
อ่าสดชื่นเฮ้ยรู้สึกร่างกาย
โอ้ โอ้
เฮ้ยร่างกายขยับแปลกๆเฮ้ยแปลกๆเอ้าเฮ้ยทำไมโผล่ตลาดได้อ่ะ
เฮ้ย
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 พกสีพกสีหมูจุ่มคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมโผล่ตลาดได้
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมอ่ะทำไม
อ่ะ
มีใครรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
อ่ะ ทำไม
ทำไมอ่ะ
เนี่ยเหรอที่เขาเล่ามาว่าคนที่กลับไปได้ใจมันจะกระสับกระส่ายอยู่ไม่ค่อยนิ่งอะไรสักอย่างอ่ะ
อะไรนะขออีกรอบนึง
เนี่ยเหรอที่เขาเล่าว่าคนที่กลับไปได้ใจมันกระสับกระส่ายอยู่ไม่ค่อยนิ่งอะไรสักอย่างอ่ะ
โอเคไม่เนียนมากเลย
โอเค
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยแล้วกลับไปดูก่อนไหม
ไปดูตรงตลาดกันดีกว่าทุกคน
เออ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 ลองดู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 
กลับเถอะเจ๊อายแล้วรีบกลับเถอะ ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอ้โอ้โหมีเซ็ตหมูจุ่มเฮ้ยนี่เป็นหมูสูตรพิเศษนะหมูบางเฉียบ
หมู
หมูสไลด์บางเฉียบอ่ะ
บางจริงๆด้วย
อันนี้อันนี้ไข่จริงไหมอ่ะ
มา ลองดูไหม
อ่ะลองดู
ลองดูนะ
อ่ะลองดู
เฮ้ยอันนี้กูไม่กล้าเล่นละ
เก็บไว้
อุ้ย
อุ้ย
ร้อนๆเลยร้อนๆเลย
ร้อนๆเลยอ่ะ
โอ้ร้อนจริงร้อนจริง
อุ้ย
โอ้โหร้อนจริงจับผมชิวเชียว
เฮ้ย
ร้อนเลย
ยังไง
ถ้าพูดถึงหมูจุ่มแบบเนี้ยผมนึกถึงบอยแบนด์ชื่อดังที่หนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
หรือว่า
ที่เขาเขาเพิ่งปล่อยเพลงมาไง
เฮ้ย
Bad Susie
ชอเต้
นั่นสิชอตี้ค่ะ
คุณเคยฟังไหมตอนคุณทำงานเหงาๆอะยามเหงาอะ
ยามเหงา
ฟังแต่เพลงนี้ครับหูดีว่าอายมีค่าแค่ผัวสำรอง
แต่นี่อยากรู้แล้วว่า Bad Shorty เป็นยังไง เจ๊ไหนลองบอกเขาสิ
เจ๊ว่าเพลงเนี้ย มีคนมีห้าคนพอ
เท่าไหร่เจ๊
เจ๊ทำไมจ๊ะ
อาจจะเล่นอันนี้ได้ไม่ไม่ถึงตับหนึ่งเขาบอกว่าเข้าเพลงได้แล้ว เอางี้เรามาถามดีกว่าว่า มีใครเห็นคนแก่บนเวทีไหมครับ อันไหนคือคนแก่ตัวจริง
โอ้โห สายตามองที่เจ๊หมดเลย
ถ้างั้นเราไปเต้นโชว์